กัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วครับ
เม็ดขึ้นแล้ว
กัดแล้วครับ กัดแล้ว
ตัวดิ เห็นหัวแล้ว สวย
สวยอยู่สวยอยู่เดี๋ยวดูตัวก่อน อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Kru Tee love fishing นะครับก็ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาตีปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็ เช่นเคยครับว่างๆยามหลังเลิกเรียน ครับก็จะมาตีปลาช่อนนะครับ ก็เป็นแบบเหยื่อสดนะครับเขียดสด นะครับก็โอเคครับเดี๋ยว ติดตามชมครับว่าวันนี้จะ มีแต้มหรือเปล่านะครับ วันนี้มากับ Kru Em นะครับ Kru Em ก็นะครับเดินไปตกทาง ทางด้านนู้นนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานกันครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โอ้ โอ้ ดูครับ แต้มแรกครับดู ถึงว่าครับไม่มีน้ำหนักเลยดูครับ โอ้โหมีแต่หัวเดี๋ยว จัดการปล่อยครับตัวนี้ครับ เออ เอาไป โอเคครับอ่าแต้มแรกครับแล้วก็ปล่อยไปก่อนนะครับ อ่ามีแต่หัวครับอ่า ครับผู้แพ้ไม่จำเป็นต้อง อ่าผู้พลาดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้แพ้เสมอไปนะครับก็โอเคครับไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับเดี๋ยวขยับไปทางนู้นดีกว่าครับ ตรงนี้ดู อ่าค่อนข้างที่จะขยะเยอะนะครับไปครับขยับหน่อยครับ
เม็ดขึ้นแล้ว
กัดแล้วครับกัดแล้ว รอดไป มีไม้อยู่ตัว วิ่งลอดไม้ไป หลุด แล้ว มาแล้วครับมาแล้ว
ตัวดิ เห็นหัวแล้วสวย
ไอ้สวยอยู่ไอ้สวยอยู่เดี๋ยวดูตัวก่อน
เออได้เยอะได้เยอะ
นี่ครับมาแล้วครับ นี่ สวยอยู่ครับไซส์สวยอยู่ครับ แต่ค่อนข้างหัวจะโตหน่อย แต่โอเคครับยังกินได้ครับมาครับจัดไปเลยครับ ลุยกันต่อครับ กัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วครับ วิ่งย้อนครับวิ่งย้อนกลับมาครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาอีกแล้วครับ สวยๆเลยครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับตัวที่สองครับ ไปครับเวลามีน้อยครับ อ่ะโอเคครับก็ แสงเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ก็ใกล้จะ มืดละก็โอเคครับเอาไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ก็หลังเลิกเรียนนะครับ ก็มาหากับข้าวกันนะครับ ก็พอได้นะครับ วันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ชมก็ส่วนตัวเลยเนี่ยได้ ได้ขึ้นมาสามนะครับ ก็ปล่อยไปหนึ่งตัว เนื่องจากว่าอ่า อ่าเป็นตัวที่ไม่ค่อนข้างไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยปล่อย คืนสระไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ นับได้มาสองแต้มครับวันนี้ครับเดี๋ยวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ให้ชมอีกหนึ่งรอบ ไปไหนล่ะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็นี่ครับ ทางด้านนี้ครับอีกหนึ่งแต้ม นะครับก็โอเคครับสำหรับ สำหรับ วันนี้ก็ได้สองแต้มก็โอเคครับพอได้พอได้กับข้าวเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวอีก เดี๋ยวจะพาไปดูผลงานของ Kru Em บ้างนะครับ Kru Em น่าจะ ได้หลายตัวอยู่นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินพาไปชมผลงานของ Kru Em ครับไปครับ อ่ะโอเคครับก็ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของ Kru Em นะครับอ่ะวันนี้ดู Kru Em ได้ ได้หลายตัวนะครับได้มากกว่าผมนะครับก็โอเคครับมาครับ อ่านี่ครับ อ่า อันนี้ก็คือผลงานของผมครับสองตัวที่ถ่ายให้เพื่อนได้ชมไปแล้วนี่ครับผลงานของ Kru Em ครับวันนี้ Kru Em ได้สี่แต้มนะครับก็ ถ้าเทียบแล้วก็ ไซส์ใหญ่กว่าผมเยอะเลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ ยามเย็นครับ กับข้าวเย็นพอได้ครับรวมแล้วสองคนหกแต้ม โอเคครับพอพอได้ค่ากับข้าวครับได้ประหยัด ค่ากับข้าวอ่าอีก หนึ่งมื้อ นะครับก็โอเคครับ ขอฝากครับ อี พี หน้านะครับเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับก็ช่วงนี้ นานๆหน่อยนะครับจะได้ทำคลิปครับเนื่องจากว่า ติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็โอเคครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับบ๊ายบาย